ดีมากเลยค่ะ ดีกว่าทุกๆรอบที่ผ่านมาเลยค่ะ
คนเยอะมากด้วย ไม่ว่าจะชาวเมียนมาพม่ากัมพูชา ไทย ฟิลิปปินส์มาร่วมกันที่นี่หมดเลยครับ
จะทำให้เต็มที่นะครับสู้สู้สุดชีวิต
เริ่มทันทีนะคะ
ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจนะคะจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึก
บางคนเราอาจจะสะสม ในที่ว่าเราอ่ะมีหลายๆด้านที่เราต้องพัฒนาใช่ไหมเกี่ยวกับอนาคตที่เราอยากจะไปถึง
ที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะจริงๆพอถามตัวเองจริงๆคนที่จะตอบเราได้ก็คือเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือได้ความรู้แล้วก็รู้ตัวเองว่าที่ผ่านมาเราแบบไม่เต็มที่เลย
แล้วไม่เคยเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานได้รู้แล้วค่ะถ้าโอกาสมาแล้วเราต้องคว้าเอาไว้
ไม่ว่าจะอะไรที่คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ค่ะ
มารู้จักยูนิคอร์นเป็นคนเป็นครั้งแรกครับผมเป็นบริษัทแรกที่ได้เข้ามา อาจารย์ทุกคนที่สอนแล้วก็ที่ให้ความรู้เมื่อวานก็เต็มที่ครับ
เขามี mindset skill set เดินผิดเดินถูกเราช่วยกัน เราชี้แนะ
ถ้าเราทำอะไรอ่ะต้องทำให้สุดนะ
ทำให้ตัวเองเรามีวินัยและมีระเบียบมากขึ้นเราสามารถที่จะสร้างทีมและจะพาทีมให้สำเร็จได้มากขึ้น
ถ้าเราก็ปีกันได้นะครับทีมงานทุกคนก็สำเร็จพร้อมๆกันแน่นอนครับผม
ทุกๆงานที่เราเคยเข้าทุกๆฟังก์ชันที่เราเคยเข้ารู้คิดว่าดีมากอยู่แล้ว แล้วทุกๆฟังก์ชันเราต้องเข้าเพราะว่าแต่ละงานให้ความรู้แตกต่างไม่เหมือนกัน
งานนี้ผมประทับใจมากครับ เพราะว่าผมมาในงานนี้เห็นความหมายของตัวเองชัดมาก
ถ้าผมไม่ได้มาผมเสียโอกาสแน่นอนครับ